สวัสดีค่ะ นี่ กี่โมงก็ไม่รู้นะ ตอนนี้คือมากันแล้วห้าคนนะคะ
โอ้ยหัวใจว่ะ
ห้าหน่อ ตอนนี้ ตีสี่ยี่สิบเก้า คืออยู่แล้วห้าคนรอเอกนะ แล้วก็รอพี่ฟิล์มรอพี่น็อป โอ้ย เยอะอยู่นะคะวันนี้ เย่ มาต่อมาอีกรอบอีกรอบ
เอาใหม่อีกรอบ อะไรนะ
ถ้าฉันพูดเล่าให้ฟังนั้นแล้วถ้าไม่มีคนอ่อนะแสดงว่าพวกมึงไม่อ่านแชท เมื่อคือเมื่อวันพุธใช่ไหมนี่นี่ซื้อแฟนต้ามาสิบสามขวดเพื่อที่เอาฉลากใต้ฝา
อ่ะ
วันศุกร์อ่ะ
ทีนี้
กูแดกหมดแล้ว
อืม ว้าว Amazing
อ้าว
ว้าว พี่ได้ไม่ใช่อยู่แล้วว่ากระเพาะคุณแล้วมั้ง
เอออันนี้เห็นเห็นไหม
สุขภาพ
เป็นจับอะไรมาบ้างเนี่ยมาถูนะคนอื่นเนี่ย ใช่เขาถูกละ <laughs> ใช่ฉันไปเล่นรถไฟเหาะใช่ไหมที่ไอสวนสยามแล้วทีเนี้ย
อืม
รอบแรกอ่ะฉันก็นึกว่ามันเบเบเว้ยเพราะมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร
อืม อืม อ่า
แล้วพอมันขึ้นไปปุ๊บอะอันนั้นชิลแต่พอมันลงแล้วฉันกินแล้วแบบเข้าใจเข้าใจปั๊บแบบมัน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 สูงกันแล้วแบบมันวูบไปแล้วแบบ
อืม อืม
มันจะมันเหมือนมันจะวูบไปแล้วอะ
อืม
กูหายกูหายใจออกปุ๊บ
อืม
หลังจากนั้นคือแบบ ตอนนั้นแค่หายใจมั้ง
การหายใจก็ตายดีวะ
แล้วทีนี้มันเหมือนจะตายเลยฉันก็เลยหายใจออกหายใจเข้าพุทโธธรรมโมสังโฆตอน
หายใจจริง
เออตอนตอนนั้นฉันต้องแบบ ต้องแบบฉันต้องรอฉันต้องได้เล่นเครื่องเล่นอื่น
เขมจิราวะ เขมจิรา
เออ เข็ม ทีนี้ผีผีผี นั่นแหละแล้วทีเนี้ย กูกรีดกูว่ากูจะไม่กรีดกูกรีดตั้งแต่ขึ้นยันจบ เจ็บคอมากจนพี่เขาถามว่าใครกรีดจ้ะใครกรีดครับเสียงดังมากกู
อุ้ยอีเครื่องเล่นนั้นชื่อเครื่องเล่นอะไรอ่ะที่เราบอกว่า
สวย นี่แหละนี่แหละ นี่เลยวอนยอง ไม่ต้องแปลกใจนะถ้าวันนี้ถ่ายอยู่เมมเต็ม คือเป็นเพราะสิ่งเนี้ย คนละเครื่อง ติ๊กต็อกคนละเครื่อง
อืม
อันนี้อะไร
หกโมงยี่สิบห้า
อืม อินเสิร์ตเวลา
<laughs>
จัดไป
จะได้ไม่ต้องตัดต่อ
อืม
เนี่ยถ้าถ้าตัดแล้วมันไม่แบบมันอาจจะไม่ได้แบบเขานะเพราะว่าแบบเหมือนเขาซอยเฉยๆเขาไม่แนะนำ
อืม
เออเขาก็เลยตัดตรงที่อะไรกูก็ไม่รู้ เออออกมาก็เยี่ยมเลย
จบปิง
จบว่า คือตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงยี่สิบกว่า จะกลับบ้าน
ถูก
จะกลับไปนอน
ใช่
ตอนนี้ยายเก
คือทำไมบ้านเราถึงไม่อยู่สยามเดี๋ยว
ใช่ไหม
คอยดูนะคือทำบ้านอยู่สยามมาจองที่ปุ๊บก็จะกลับไปนอนต่อแล้วก็ใกล้สิบโมงก็ค่อยกลับมาใหม่
จริงอ่ะ ถูก
ถูก เพราะเรารู้หมด
ถูกต้อง
จริงทำไม
เดี๋ยวเราหา
หาบ้านอยู่แถวสยามกันไหม
แพงมากเลยนะมึง
อืมโคตรแพงอะ แบบหูฉีกอะ
เออ
แต่ว่ามันคุ้มนะเราไม่ต้องเสียค่าเดินทางตลอดชีพอะ
ก็ถูก
<laughs> ถูกคุ้มแหละ
ใจกลางเมือง
แล้วก็อาชีพเสริมคือร้านรับจองงานแถวสยาม <laughs> เรารับจองทั้งหมดแถวสยามเพราะว่าบ้านอยู่สยามมาจองให้ได้
ชิวกู
อืม
มั้งแต่เมื่อคืนนี้เลย
ใครอยากมาดูสถานที่เช็คอินก่อนเดี๋ยววันวันก่อนเริ่มงานหนึ่งวันก็จะมาดูให้ <laughs> จะมี rate ราคานะ rate ราคาแบบโอ้ยสามร้อย
ถูกถ้ามาจองห้างแบบเนี้ยสามร้อยแต่ว่าถ้าจองที่ดีๆในห้างอ่ะอาจจะอาจจะ
เออ อืม อ่าไปไป
เยอะนิดนึงเอออาจจะเออ
เป็นเค <laughs> เลยเลยกะ
เอออาจจะหลักสองหลักสามสี่ห้าหกอะไรเงี้ย
อ่า ว่าไป
เอาทั้งมาได้หนึ่งอ่ะ
อืม
เออ
เอาเลยเอาเลย
เริ่ม
เริ่มกิจการ
อุ้ยถูก
นะคะ
มินมินอะไรปรินมินน้อยอ่ะที่ขายที่
ดู เจอคนดังไม่ได้ตลอด
ร้องเพลงอ่ะ
นี่นะคะ หนัก หนัก ดูชีดูแต่ละคนอาชีพี่เพลงอ่ะเข้าไปนะคะ ดูมันนะคะ
ก็คือตอนนี้
นี่ดูมันนะคะ
เออ
แอบหล่อนะ
รู้ไหมใครชนะ
ก็คืออ่าเอ็กซ์นะ
นี่นะคะ
เอ็กซ์เลยว่าแบบ
โคตรอ่ะ นี่แหละความฟิน
เล่นเพี้ยนเลย
เป็นไงคะ
กลับบ้านกัน
ก็ไปแรง
กลับบ้านได้กลับบ้านได้
เพี้ยนนะ อีนี่เพี้ยนมาก
อ่าค่ะค่ะรีวิวหนะคะความรู้สึกอันนี้ขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะความรู้สึกของเมื่อกี้ค่ะ
ฉันรอฉันรอเขามาตั้งแต่เช้า ฉันว่าฉันจะได้เจอเขาฉันได้เจอเขาแล้ว
เอาแล้วทำไมอ่ะแล้ว
ทำไมถึงรู้อ่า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 
ฉัน ติดตามติดตาม TikTok ไงแล้วเขาแล้วเขาไอ้นั่นเขาชอบมาถ่ายอยู่ตรงเนี้ย
ถ่ายอยู่นะคะออกสื่อ
TikTok ไงเต็มเลยหล่อมาก
เป็นลิมินอยลิมินอย เป็นลิมินอยไม่รู้จักหรอ
อ่า
ฉันนั่งตอนนี้ฉันฉันบอกกับตัวเองว่าฉันจะไม่ใช้เงินเยอะแต่ว่าฉันเข้าสตาร์บัคเพื่อมารอเป็นงานน้องฮาร์ดฉันอยู่กับ สวัสดีหน่อยอันนี้ฉันมันจะไปอยู่ใน vlog มันจะไปอยู่ใน vlog
เราทำทำไมวะ
มันอยู่ใน vlog กลุ่มฉัน ใช่ไหมน่ะ
อ๋อที่เธอทำไปเที่ยวกัน
ใช่ มันจะอยู่ใน vlog กลุ่มฉัน ไปกันต่อ หกโมงสี่สิบแปดนั่งรอไปกันต่อ
ไปตั้งกี่โมงบ้า ตรงเนี้ย
เหงามากฉันมาหาห้องน้ำเข้า โอ้ยแสง ตอนนี้เป็นเวลาวันนี้ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่
ตอนนี้แปดโมงสี่สิบสามค่ะ
แปดโมงสี่สิบสามฉันยังนั่งอยู่ที่เดิมสตาร์บัค คือไปเข้าน้ำมาแหละแต่ว่าแบบ ก็ยังย้อนกลับมานั่งที่เดิมเฮ้ยฉันเจอฉันเจอคนคนหนึ่งเขากำลังเดินมาเอาพัดลมจากฉัน เดี๋ยวเราจะแพนกล้องไปนะคะเขาเดินมาแล้วหน้าตาเขาดูแบบน่าจะเป็นลมหรือเป็นอะไรสักอย่างเขาเดินมาแล้วเขาเดินมาแล้ว นี่เขาเดินมาดิ ไม่ไหวแล้วเหรอ มันเป็นยังไงหน้ามืดเหรอ โอเค เป็นผู
นี่ สถานการณ์ตอนนี้ พี่เพลง สถานการณ์ตอนนี้เด็กติดเมาส์ ไปค่ะทุกคน เฮ้ นะคะว่าจะเป็น แถวหน้าสุดไหม คือเหลือเวลาอีก ห้านาที
ห้านาที
จะพิสูจน์ว่าเราจะเป็นแถวหน้าไหม
คนที่สู้ชีวิตที่สุดอีนี่
ปรินมีน้อยหล่อมากทุกคน
คำพูดมากมาย
ก็ตอนนี้เวลาประมาณเก้าโมงนะคะ ยังอยู่ฉะเชิงเทราอยู่ แต่ว่าเด็กๆน่าจะถึง สยามเซ็นเตอร์กันแล้ว เฮ้ย งานจัดที่สยามเซ็นเตอร์ปะวะ สักอย่าง something โอเค เดี๋ยวรีบตามไปนะน้อง
ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้าสิบนะคะ เอารถมาจอดห้องล็อบเรียบร้อยแล้ว กำลังจะเดินทางไปหาเด็กๆด้วย บี ที เอส แต่กำลังจะคิดว่านั่งวินไปดีไหม เออ เอาไงดีวะหรือนั่งวินไปดี ไปบีแหละ ไปบีแหละ ไปบีดีกว่า อุ้ยแสงแย่มาก
ใจมากเลยนะคะ คือแบบ วันยองวันนี้มากับดวง แบบมากับดวงมากตอนนี้ ดู ก็คือไม่เสียดายเลย เมื่อคืนที่ไม่ได้นอน
เห็นอยู่
แบบ กรีดมากก็คือตอนนี้นะคะ ก็คืออยู่ข้างหน้าเลยค่ะ
แบม
ก็คือพี่เพลงไม่เห็นอะไรหนูวิ่งมาก่อน พี่เพลงอยู่หน้าหนูด้วยซ้ำคือเห็นอะไรบ้างไหม
ฉันไม่เห็นเลยเลย
นี่คือแบบก็เห็นมาตรงนี้แล้วก็แบบ ตอนนี้ก็คือวิ่งมาเลยนะคะ ก็คือ
ใจปั๊มเลย
พี่เพลง พี่เพลงอยู่ข้างหน้าหนู หนูไม่สนพี่เพลงแล้วหนูก็วิ่งขึ้นมา แบบ ดูปะแบบความวันยอง เออ แบบนี่นี่นี่
อืมนะคะ หนึ่งสองสามสี่นะคะ นี่สี่คนสี่คนไอ้มาสี่คน เย่ฮูฮูเล่ฮ่าฮ่าฮูล่าฮูล่าฮูล่าเฮ่ค่ะ
นี่แหละเข้ามาหน่อย เอาจริงๆฉันจะบอกว่าฉันอะ ได้แถวสอง ฉันแอบนอยจนที่ว่าคือฉันอะมาคนแรกเลยนะแต่ว่าแบบมีคนแซงฉันเยอะมากฉันก็แบบคิดในใจแบบ เฮ้ยฉันแบบด้วยความที่แบบว่าฉันเป็นคนที่แบบไม่ค่อยอะไรขนาดนั้นแล้วแบบแต่ว่าคนในแถวฉันอะเขาก็ด่าแทนฉันไปหมดแล้ว กูด่าเยอะมากนะแบบเขาดูแบบเหมือนจะตบกันแล้วอะ
อืม
คือด่าจนเหมือนจะตบกันแล้วแบบ
ก็ให้ตบกันไปเลย
เออแล้วแบบนี้แบบ
ก็ อืม
ฉันก็เลยบอกโอ๊ย
เมนฮาตัววีนทั้งนั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่เลยบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบ
อืม
คือบอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรแต่ความจริงก็แอบนอย
อืม
นั้นมาไหมนุกเขียว
ก็ขอให้ได้ moment ละกันสาธุ
ดีแล้วฉันบอกฉันบอกเขาว่าฉันดิวกับเขาว่า
อืม
ฉันบอกว่าถ้าพี่เล่นเสร็จแล้ว ขอต่อนะเออ
ตอนอืมขอหนูหน่อยเออ
หนูอยากเล่นกับลูกอืมหน้ากูแบบไปหมดแล้วอะ
มาแล้ว เย้
อยากไปเห็นที่อ่ะ
ได้เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
หยิบถ้วยให้หน่อย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เห็นเขาบอกว่าเขาแปะเพลงแล้ว
หนูจะกิน หนูจะกินข้าว
ไม่แน่ใจว่าแปะหรือยังเดี๋ยวพาไปดู นี่แหละนี่แหละ นี่ กลมกล่อมตอนนี้
ไม่เอานี่ของหนู
นี่
ไม่เอาไม่
มันอื่น นี่นะคะ เอ่ยเรืองแสงทุกคนเรากำลังไปรอดอ ลีโด
เขาแต่งตัวตรงทีมันมากเลยเนาะเขาแต่งตัวนัดกันมากเลยเขาไม่นัดฉันเลยนะ
นี่เลย ไปลีโดกันทุกคน
อย่างเงี้ย คือบัตซิ่งสามชั่วโมง กูมีเน็ตอยู่สามสิบจิกพอดูจบปุ๊บเน็ตกูเหลือยี่สิบ วันเนี้ย กูไม่มีเน็ตเล่น เน็ตช้ามากดีที่ TikTok มันเล่นเน็ตฟรีแบบมันเล่นฟรีเจ็ดวันอะคือวันนี้วันสุดท้ายก็ต้องสมัครใหม่ บ้า ขอเหอะว่าอย่านาน เอาเหมือนเดิมสามชั่วโมง นี่ให้ท่านประธานของเรา
ใครอ่ะ
แขกผู้มีเกียรติ
อ๋อตอนนี้ค่ะ
เออเปิดงานนี่ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในงาน
เรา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 คือการไง
งานแถลงข่าว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
คุณ ซี อี โอ บริษัท Filming Entertainment
คิดว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้านี่จะประชุมกับตัวเองเรื่องเงินเดือนของ
หนูขอขึ้นเลย
เงินเดือนบริษัทนี้เริ่มต้นที่ สองจุดห้า บาท
อาจจะเป็นยี่สิบ
สองจุดห้า บาท ก็คือสองบาทห้าสิบตังค์
ส่วนหวานรับสองจุดห้าคนเดียว
เพราะ แล้วน้องปอล่ะน้องปอน้องปอตัดคลิป
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเงินเดือนหนู
ไอปอยี่สามบาท
เงินเดือนหนูไม่สนหนูขอโบนัสวันนี้ ก็คือเลี้ยงข้าว
อุ้ยอันนี้คือเลี้ยงข้าวบริษัทปะ
แบบเลี้ยงข้าวบริษัทเลยกินแบบ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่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 
ใช่ใช่นี่คือเลี้ยงข้าวบริษัทนะ คือไอ้ที่จ่ายมาทั้งหมดอาจารย์ไม่ได้คืน
เดี๋ยวตอนบ่ายกลับเข้าไปทำงาน
เรียกเกสด้วยมันเบี้ยวหนู
อืม บอกเกมมากินข้าวเฉยๆก็พอไม่ต้องทำหรอกแลบเลิก
เออเออใช่
บริษัทปทุม
พี่พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันไม่มาพี่ยังถามมันเลยว่าออกมายัง
อ่า
จะมากี่โมง
ตอนแรกหนูก็เก็ตคิดคิดว่าเก็ตมานะคิดว่าไปกับเนี่ย
นี่เอาไม่ นี่หลักฐานนี่เอาการ์ด hard มาให้มัน
อืม
การ์ด hard การ์ดญี่ปุ่นอะเอามาให้มัน
เออ
นี่ไม่รู้ว่ามันไม่มา แม้แต่พี่มันไม่บอก
จบ
ก็ตอนแรกหนูคิดว่ามานะคิดว่าไปกับ
ไม่มาไปคือตัวเ
พี่
แสดงว่าเขาไม่อ่านไลน์กลุ่ม
แต่ว่ามันก็บอกนะว่ามันเป็นแหละ
เมื่อกี้เมื่อกี้พูดอะไรรอไปดูในไลน์เอ้ยรอดูใน vlog นะคะทุกคนรอดูคลิปนี้
อันนี้ปล่อยแบบ premiere
ใช่
เพราะว่าประชุมกันสำคัญ ปล่อย premiere นะ
เอออีดอกกูกอก็ไม่ได้กูอยากดูจบจบเร็วๆอ่ะมันนาน อยากกอดู อยากกออยากกอ
ก็ได้เดี๋ยวปล่อยแบบปกติก็ได้
อ๋อ ซึ่งมันมันต้องแบบอีเวอร์ก่อน
หนูก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่มันจะทำ
ไม่เอามันอ้วน
อันนี้ซีนอะไรซีนหวานเหรอแบบว่าเสิร์ฟให้น้ำกันให้น้ำกัน
ดู
แต่นี่ปฏิเสธเอาใหม่ฟังก่อน อันนี้เป็นซีนที่เขาเอาน้ำมาให้แต่เราปฏิเสธเพราะเราเป็นเมดอม
ใช่ เราจะมาน้ำหนักขึ้นไม่ได้
ใช่
ถ้าเราน้ำหนักขึ้น
เข้าใจ attitude แล้วใช่ไหมว่าจะสื่อยังไงอ่า อืมเธอลองเล่นกันดูก่อน อืม ลองมา ซีนไหนมา slate พร้อมมา mark
นะ
ซีนสิบแปด cut หนึ่ง take หนึ่ง
แปดแล้วอ่ะทุกคน
Set and action
พออารมณ์มาแล้วมันไม่ได้ คือเขาไม่ทำเขาไม่เล่นเขาไม่เล่นตามบทค่ะ โอ้พี่จะบอกน้องให้นะคะ ว่าการที่จะไป The Face Thailand เนี่ยมันต้องมีศักยภาพที่ดีนะคะ ดู ไม่มีความเป็นมืออาชีพ My name is Baby
อืม
อืม
ก็ซีนกูตาย
ฮายาอะไรนะ พูดสิต้องเล่นตามบทได้อ่านสคริปต์ไหม ไม่กินพี่บอกว่าพี่ไม่กินมันจะอ้วน
ซีนสิบแปด cut หนึ่ง take สอง
เห็นนะพี่กินแล้วตลกว่ะ
And action Take สาม set and action
ถ้าถ้าอีกเพลงนึงไม่ผ่านจะขอ
บัตบัตตี้การละคร
Take สาม set and action
พี่ไม่กิน เก็บ มันจะอ้วนพี่ลดน้ำหนักอยู่ พี่ไม่กิน
ผ่านศูนย์ค่ะ
อย่ามา คือมันบัตรส่วนอะไรคะ
มองกล้องนิดนึง หนู
พี่ไม่กินค่ะหนู ดูค่ะ คนที่ไม่มีความเป็นนักแสดงมืออาชีพ จะเป็นแบบนี้
เราไม่พูดสโลแกนเหรอคะ
สโลแกนคือ
ว่าจะลี
กินวันนี้พรุ่งนี้ตัดขา
Take สี่ set and action
หืม หวานร้อยตัดขาแน่นอน
ตึ้ง set and action
เขาคำกันอะ อุ้ยขนมเละตุ้มเปเลยค่ะ คอนเน่ค่ะ คอนเน่ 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 กินวันนี้พรุ่งนี้ตัดคอ
Take หก set and action
โอเค ชานมไข่มุกหวานศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ กินแล้วอร่อย มาพอพอ
มา เอาใหม่ เอาใหม่อย่าพึ่งนะ Set
ไม่ต้องเซต
and มาจริงจังนะ action
ไม่ได้พูด
อร่อยไหม พูดเลยนะคะพูดเลยพูดเลยอร่อยไหม
ชานมไข่มุกหวานศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ กินแล้วไม่อ้วน จริงๆนะคะ
เธอมา
โอ้ย
ส่วนอันนี้ก็เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้ไป
โอเคผ่านไหมค่ะ
ไม่รู้ ได้ไหม
อืมบอก นี่นะคะ
น้องน่ารักอ่ะ น้องเด็กอ่ะ
เด็กน้อย โอเคนะคะ ปอบอกให้เราถ่าย
ยืนจนท้อยืนจนแบบ ฉันคือคนแกร่ง ตรงมุมเสยพี่หวานพี่หวานพี่หวาน
พี่หวานอยู่ไหน
นี่ฉันคือหญิง
ขาเขาก็ไม่ดีอ่ะ ให้มายืนนานโอ้โห
โอ้โหฉันคือหญิงแกร่ง และข้อเข่าแต่ละคนไม่ไหวแล้วนะ ต่อให้เราเพิ่งอายุเลขสองก็ไม่ไหวแล้ว เออคนที่ฟิตก็คือคนนี้ค่ะ หญิง strong สาวแกร่งนี่นะคะ นี่ เลยวันยองจบปิงปาปูแปะปูปู
อย่างเงี้ย
เราดูน้องปอช่วยกันแกะ มาช่วยกันแกะวันนี้ วันนี้มีความสุขแล้ว วันเกิดกู เพื่อจะได้มีบุญกับเขาบ้าง เออตอนเนี้ยมันได้เลย ดูนะคะ นี่ขนาดลางานมาแล้วนะคะ ลางานมาแล้วยังมาติดต่อเรื่องไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ
ก็เป็นเปลี่ยนไปตามกฎหมายเนาะ
ลางานมาแล้วยังโทรมาโทรมา
ได้ค่ะหรือไม่
อ่ะอุ้ยพี่น้ำมาแล้ว นี่เลย
มาก็ว่าไม่มาก็ว่าจะเอาไงกับกู เธอมากับคน
ดูดูนี่กลมกล่อมแบบไม่ต้องปรุงแต่ง ไม่รู้พูดไปก่อน พูดอะไรก็ไม่รู้ได้แหละกินกันเถอะทุกคน
เดี๋ยววันที่สิบห้าเนี่ยที่ฮาร์ดมาไอคอนเนี่ย
ในใจกับ
ถ้าเป็นไปได้พี่จะลองวิ่งไปดู
ฮาร์ดพี่โอเคบอกไหม ฮาร์ดพี่โอเค บอกฮาร์ดกันเหรอ น้องฮาร์ดพี่โอเควันเนี้ย
โอเคแล้ว
โอเค
ค่ารถมา
สามร้อยนะ จะไม่ลงอีก
ไม่ไม่ต้องมาอีกแต่ว่า
น้องเห็นเหรอท้าไม่ได้คิวอะเจ็บมากเลย
ว้ายพรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เจอกันทุกคนจะต้อง
เท้าเป็นตะคริวเท้าเป็นตะคริว ช่วยด้วย ช่วยด้วยทุกคนเท้าเป็นตะคริวเท้าเป็นตะคริว
พรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
บอกอะไรปะสามร้อยที่มันเอาไปอ่ะถ้าพรุ่งนี้มันมา ไม่คิดไม่พูดไม่ถ่วงให้เลย
พรุ่งนี้หนูไม่ได้จะมาอะไรหนูจะมาหาเพื่อน คือวันวันนี้วันนี้โอเค วันนี้ก็โอเคเผื่ออุ้ยพรุ่งนี้หนูจะมานั่งรอปริมีนอยปริมีนอยอย่าลืมมานะคะ
มึงเราไปเซ็น
เดี๋ยวหนูมารอที่นี่ก่อน
นั่นสิ หนูก็อยากจะรู้ หนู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 แท็กมาเยยแท็กมาเยย
อะไร
แท็กมาเยย
แท็กน้องฮาร์ดได้ไหม
แท็ก
ใครจะเอาแท็กมา
น้องปอ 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 น้องปอ
ชุติวัฒน์ไง
ไม่
แท็กน้อง
ไม่จะแท็กหาเราแต่จะเอาไหม
เจอกันพรุ่งนี้เจอกันสิบโมง
มันบอกเจอกันสิบโมง
ถ่ายถ่ายถ่ายไม่รู้เนี่ยนะ โอเค ไม่อาจอาจอาจจะมาสายนะ
อืม
ถึงน่าจะประมาณหกโมง <laughs> ออกตีห้าหมดแล้ว <laughs> อาจจะมาสาย ไม่ถ้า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 สมมติถ้าสมมติมาถึงเจ็ดโมงได้ไหม
ลงลงไอ้เนี่ย
มา
มันต้องใช้แฮชแท็กอะไรบ้างวะ
หนูใช้แฮชแท็กการชุติวัฒน์แล้วก็ heart underscore มากับคน
บ๊ายบาย
แล้วก็แท็กวง
มาเดี๋ยวพี่ถ่ายถ่ายนี้ให้
กลับไปนอน
อันนี้จบยังอ่ะ ฮัลโหล ถ่ายไงคะเนี่ย ค่ะวันนี้เราก็จะจบ vlog กันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนจบคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ sub sub และกด subscribe นะคะ ฝากกระทืบไลค์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะ